สวัสดีค่ะทุกคน สบายดีกันไหมคะ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านค่ะ เอ็มออนจะพาทุกคนนะคะ ไปตัดหญ้าแล้วก็เก็บผักเอาไปให้ไก่กันค่ะ นอกจากนี้นะคะ จะพาทุกคนเดินดูผักรอบๆบ้านแล้วก็ผลไม้กันด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นเรือนกระจกด้านหลังนะคะทุกคน บ่อปลาเล็กๆค่ะ มีปลาทองอยู่ด้านในด้วยนะคะ ส่วนกบนะคะจะมาตามธรรมชาติค่ะ ต้นถั่วลันเตาอ่อนๆค่ะทุกคน เดี๋ยวจะพาไปเดินดูอีกแปลงด้านหลังทางนู้นนะคะ นี่ก็จะมีผักเล็กๆน้อยๆค่ะ และสามกอใหญ่ๆนี้ก็คือสลัดค่ะ ถัดมาก็คือต้นโคราบิค่ะ ทุกคนคะ ดูความใหญ่ของกอผักสลัดกันค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ตอนที่เอ็มออนมาอยู่เยอรมันใหม่ๆนะคะ ยังไม่ค่อยได้รู้จักร้านไทยที่ขายมะละกอนะคะ เอ็มออนก็นี่เลยค่ะ ใช้หัวโคราบินะคะ แทนมะละกอได้เลยค่ะ และโดยเฉพาะที่ปลูกเองนะคะ มันจะไม่มีความเหม็นเขียวของผักด้วยค่ะ ใกล้เคียงกับมะละกอใช้แทนกันได้ดีเลยนะคะ แล้วใบเนี่ยค่ะจะคล้ายๆกันกับผักคะน้าค่ะ เอาไปผัดผักก็ได้นะคะ ผัดใส่ก๋วยเตี๋ยวก็ดีค่ะ อร่อยมากเลยค่ะทุกคน มาดูมะเขือเทศในโรงกระจกกันค่ะทุกคน เมนูแรกที่คิดถึงนะคะ หนีไม่พ้นส้มตำค่ะ ยังไม่สุกแดงแต่ว่าดกมากค่ะ เดี๋ยวเราออกไปเก็บผักตรงนี้กันนะคะ เอาไปให้ไก่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นผักที่ปลูกให้ไก่นะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บให้ไก่กันค่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะเก็บไปให้ไก่ทั้งหมดเลยนะคะ ผักกาดชนิดนี้เราไม่ได้ปลูกไว้กินนะคะ แต่ว่าสวยงามมากเลยใช่ไหมคะทุกคน เขียวสดสวยมากเลย วันนี้ทำอะไรกินกันคะ มีเมนูอะไรกันบ้างเอ่ย อีกไม่กี่เดือนเอ็มออนก็จะกลับประเทศไทยแล้วนะคะทุกคน ถ้าเกิดใครเจอเอ็มออนที่เมืองไทยนะคะ แวะทักทายกันได้เลยนะคะ เอาไปให้ไก่กันค่ะ เดี๋ยวผักมาให้ไก่ก่อนนะคะ ในเล้าไก่นะคะก็จะมีต้นแอปเปิลด้วยค่ะ แล้วก็เชอรี่ค่ะ นี่เป็นเชอรี่พันธุ์สีเหลืองนะคะ ที่สุกจัดๆแล้วก็จะยังเป็นสีเหลืองอยู่ค่ะ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งค่อยเก็บได้ค่ะ ฝั่งนี้ก็เชอรี่ค่ะทุกคน อืม ลูกใหญ่มากค่ะเชอรี่ เงาวาวมากเลยค่ะ หวานฉ่ำนะคะ ดอกกุหลาบสวยๆหน้าโรงรถค่ะทุกคน ช่อใหญ่มากๆเลยค่ะ สวยไหมคะ ไปดูผักผลไม้มุมอื่นกันต่อนะคะ เครือองุ่นค่ะ ดอกกำลังออกเยอะเลย ประมาณเดือนแปดเดือนเก้านะคะ ผลก็จะออก ถัดมามุมตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ น่าเสียดายจังเลยนะคะ ที่ปีนี้เอ็มออนกลับเมืองไทยในช่วงที่ผลไม้ตรงนี้สุกออกดอกออกผล ทุกคนก็จะเห็นลูกแล้วนะคะ ดกทุกปีเลยค่ะ เชอรี่นะคะ อันนี้ที่นี่เรียกว่าเบรียเนน ก็คือสาลี่ค่ะ ถัดไปก็สาลี่เหมือนกันค่ะ ลูกพรุนค่ะทุกคน มีผักสะระแหน่ด้วยนะคะ นี่เรือนกระจกที่อยู่ด้านหน้าค่ะ เดี๋ยวให้แดดร่มลมตกสักนิดนึง เดี๋ยวเราจะมารดน้ำผักกันค่ะ ดกเขียวสวยเลยค่ะ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมุติว่าผลสุกสีแดงแล้วจะยิ่งสวยกว่านี้อีกค่ะทุกคนค่ะ มาดูพริกหยวกต้นจิ๋วกันนะคะ จิ๋วมากเลยค่ะ นี่อีกมุมหนึ่งก็พริกหยวกนะคะ ดูผลสิคะ ใหญ่มากทุกคน จะเปิดดูแตงยักษ์กันค่ะทุกคนนี่เลย โหโหโห ใหญ่มาก ไม่ต้องซื้อแตงกันเลยค่ะ ดูสิคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ผลอวบอวบความยาว ด้านหลังอีกนะคะ ใหญ่นะคะทุกคน เดี๋ยวพาทุกคนไปดูราสเบอร์รี่ นี่เลย ราสเบอร์รี่ค่ะ วันละนิดวันละหน่อยก็ได้ค่ะ อืม อือหือ หวานหวาน ลูกใหญ่ไหมคะทุกคน ราสเบอร์รี่ค่ะ <laughs> หืม หวานมาก เดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันต่อค่ะ ถัดจากราสเบอร์รี่มานะคะ จำได้กันไหมคะ นี่คือเล้าไก่นะคะ ที่พาทุกคนไปให้ผักพี่ไก่กัน นี่ก็จะเป็นมุมแปลงผักอีกมุมนึงค่ะ ทั้งหมดที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ จะเป็นต้นผลไม้ทั้งหมดเลยค่ะ นี่สระว่ายน้ำค่ะ วันนี้มีคนเล่นไปแล้วสองสามรอบ แครอทค่ะทุกคน ต้นหอม เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูโคราบิใหญ่มากๆค่ะ นี่เลยค่ะ หัวโคราบิยักษ์ มาเปรียบเทียบให้ดูกันค่ะ ใหญ่มากไหมคะทุกคน ดูความใหญ่ค่ะ ว้าว ใหญ่เท่าขนาดลูกฟักทองเลยนะคะต้นแอปเปิลค่ะ พาไปเดินดูกันต่อนะคะทุกคนค่ะ จำได้ไหมเอ่ย ต้นเชอรี่ที่อยู่ในเล้าไก่ค่ะ อันนี้เชอรี่ที่อยู่ในสวน นกเยอะมากๆเลยค่ะ เราจะเก็บไม่ทันนกกันนะคะ ดูความใหญ่ ความแดง ความสด อืมต้นเชอรี่เหมือนกันค่ะ ถัดไปนู่นก็เชอรี่ ต้นใหญ่ข้างหน้านี้ก็เชอรี่ ถัดไปด้านหลังก็เชอรี่ค่ะ นี่ก็ต้นแอปเปิลนะคะ แอปเปิลจ้า ทักทายทุกคนหน่อยเร็ว ทักทายพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่เมืองไทยหน่อยนะคะ ยังไม่ใหญ่เต็มที่นะคะ แต่ความดก ดกทุกปีเลยค่ะ ทุกปีก็จะมานั่งใต้ต้นแอปเปิล พร้อมกับพริกเกลือค่ะทุกคน แอปเปิลแอปเปิล โอ้โห ดูความดกของแบล็คเบอร์รี่กันนะคะทุกคนค่ะ ดกมากๆ เดี๋ยวไปด้านหลังกันต่อนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ซ้ายมือนี้นะคะ ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่ เป็นมันฝรั่งค่ะ นี่จะเป็นผักที่ปลูกไว้ให้ไก่นะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เครือของถั่วลันเตาเหมือนกันค่ะ ถั่วลันเตาค่ะ อืม เริ่มออกแล้วค่ะทุกคน กินสดก็ได้นะคะ หวานดีค่ะ จะเอาไปผัดก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูสตรอเบอรี่กันค่ะ นี่ผักสลัดทุกคนค่ะ กอเดียวโดดๆ กออื่นๆเก็บไปหมดแล้ว แครอทค่ะ อันนี้กับดักดักหนูค่ะ โอ้โห ถ้าเกิดส่งกลิ่นผ่านทางกล้องได้ทุกคนคะ สตรอเบอรี่หอมมากเลย มาดูสตรอเบอรี่กันค่ะ ลูกแดงๆ ปลูกไว้ไม่เยอะเท่ากับสวนที่เขาให้ไปเก็บนะคะ คลิปที่พาทุกคนไปเก็บสตรอเบอรี่ สวนนั้นเยอะจริงค่ะ แดงสดมากเลยนะคะทุกคน พออยู่พอกินค่ะ ปลูกผสมกันไปทั้งผักทั้งผลไม้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้เอ็มออนด้วยนะคะ ชีวิตความเป็นอยู่ที่ประเทศเยอรมัน ฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะ มีเท่านี้ค่ะ ไม่เยอะนะคะ มาอีกมุมนึงค่ะทุกคน มะยมฝรั่งเอ็มออนชอบมาก เปรี้ยวจี๊ด นี่เลย ลูกพรุนค่ะ ดกทุกกิ่งค่ะทุกคน อันนี้ก็แอปเปิลนะคะ เจอเชอรี่อีกแล้วค่ะ ปลูกไว้เยอะทำไมถึงไปเก็บตามข้างทางถนน เพราะว่ามันมีให้เลือกเยอะมากๆค่ะ นี่ก็ผลไม้นะคะ เดี๋ยวจะแปะชื่อให้ทุกคนดูค่ะ เรียกได้ว่าเป็นผักผลไม้นะคะ ที่ปลูกกันมาอย่างช้านานตั้งแต่ รุ่นทวดปู่ย่าตายายเลยค่ะ มาจน รุ่นหลาน ยังดกดีมากเลยค่ะ นี่ก็ผลไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะทุกคน สุกและหวานค่ะ อือหือ ผักตั๊กแตนค่ะ ออกดอกชมพูสด นี่ก็ตั๊กแตนนะคะ ธรรมชาติสวยๆค่ะทุกคน เชอรี่ เดี๋ยวพาเดินไปดูตั๊กแตนตรงนั้นอีก ต้นเตี้ยมากๆเลย ทักทายทุกคนกันค่ะ ออกดอกแล้วค่ะ ผักตั๊กแตน เดี๋ยวให้มันแห้ง ฝักแก่นะคะ จะเก็บเอาไปลองเพาะที่เมืองไทยดู <laughs> เก็บเชอรี่กิน เชอรี่อีกแล้ว ต้นลูกพรุนค่ะ เขียวเขียว สวยสดงดงาม ท้องฟ้าก็สีฟ้าสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาทุกคนไปดูผลไม้อีกมุมหนึ่งนะคะ นี่ต้นราบาบ้าค่ะ เปรี้ยวเหมือนกัน กินก้านค่ะ เวลาก้านแดงสดๆ แบบนี้ค่ะ กินได้แล้ว อันนี้เป็นพันธุ์สีเหลืองนะคะ โยฮันเนสเบียร์ นี่เป็นพันธุ์สีแดง ถัดไปก็จะเป็นพันธุ์สีเหลืองค่ะ เก็บไปรวมๆกันเยอะๆนะคะทุกคน แล้วก็ทำความสะอาดรูดรูดรูดใส่ถ้วยนะคะ คลุกพริกเกลือกะปิ มะยมฝรั่งที่สุกแล้วค่ะ จะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะ อือหือ มาดูโคราบิถัดจากนี่เลยค่ะ มันฝรั่ง นี่ก็โคราบินะคะ ถังเอ็มออน <laughs> มีหนามด้วยนะคะ ไปกินพริกเกลือกันเย็นนี้ อืมดูใกล้ๆค่ะ มีทากด้วยทุกคน ดูพวงที่มันสุกแล้ว โห มาช่วยกันเก็บนะคะเย็นย่ำตะวันคล้อยนะคะทุกคน เป็นเวลาดีๆที่เราจะไปรดน้ำผักกันค่ะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้เอ็มออนก็พาทุกคนมารู้จักกับเอ็มออนมากขึ้นนะคะ ได้พาเดินดูรอบๆบ้าน ดูผักผลไม้แล้วก็ดูเล้าไก่ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สนุกแล้วก็มีความสุขกับการรับชมคลิปไหมคะ เอ็มออนขอให้ทุกคนมีความสุขกับการรับชมคลิปที่เอ็มออนทำในทุกๆคลิปนะคะ และวันนี้ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องสถานีตัวเล็ก ได้ทำคลิปดีๆให้กับทุกคนได้ดูกันต่อไปนะคะ ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย